ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ เพจเรา channel เรานะครับ ต้องการที่ให้ทุกท่าน มีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก็ ผมจะวันนี้จะมาเล่าเรื่องหุ้น Turnaround นะ หุ้น Turnaround ที่ผมลงทุนก็จะมาเล่าสองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ SINGER นะครับ ตัวที่สองคือไทยรีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราเลยนะครับก็ SINGER เนี่ยผมลงทุนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนธุรกิจนะครับ เปลี่ยนธุรกิจ ผมซื้อประมาณสักหกบาท แล้วก็ขายไปประมาณยี่สิบนะครับ แล้วมันก็ขึ้นต่อนะ ไปจนถึงประมาณ สี่ห้าสิบบาทนะ ก็เรียกว่าขายหมูนะครับ เหตุการณ์นี้ก็สอนให้ผมรู้ว่า เออ เขาเรียกว่าการทนรวยเนี่ยยาก ยากที่สุดนะครับ อ่ะ ทีนี้ ทำไมผมถึงสนใจเนาะ ก็คือตอนที่ผมซื้อประมาณช่วงหกบาทนะครับ ช่วงก่อนหน้านั้นเขาก็จะมีการเพิ่มทุนนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อตอนเพิ่มทุน เพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอก เพราะผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่พอเพิ่มทุนเสร็จปุ๊บ ผมก็มั่นใจมากขึ้น เพราะว่ามีคนยอมเพิ่มทุนกับเขานะ แล้วก็ทำให้เขามีเงินทุน เพื่อที่จะมาขยายกิจการนะครับ ผมก็เลยดูจังหวะแล้ว เออ เพิ่มทุนแล้วราคาตอนก่อนเพิ่มทุนมันประมาณสาม สามบาทกว่า พอเพิ่มทุนได้สำเร็จ มันก็ขึ้นมาประมาณสัก ห้าหกบาท ประมาณหกบาท เดี๋ยวผมดูแล้วเนี่ยหกบาท โอเค สมมุติสามมาหกเนี่ย ขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริง แต่ว่า เขาดูแล้วเขาน่าจะไปต่อได้นะครับ ผมก็เลยซื้อนะครับ เพราะว่า เขาเปลี่ยนจากพอร์ต เขาไม่ได้เปลี่ยนพอร์ตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย เขาก็ยังอยู่นะครับ แล้วเขาไปเพิ่มพอร์ต รถแลกเงินนะครับ พอร์ตรถแลกเงิน พอร์ตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ตอนนั้น เอ็น พี แอล เยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ตอนผมซื้อเนี่ย ก็พอร์ตเครื่องใช้ไฟฟ้า อ่า พอร์ตรถแลกเงินเพิ่งเริ่มนะ เริ่มประมาณได้ปล่อยไปได้สัก หลักร้อยล้านอ่ะ ไม่กี่ร้อยล้านนะ แต่ว่าเป้าเขาเนี่ยต้องการจะหมื่นนะ หมื่น ผมก็ดูแล้ว เออ พอร์ตรถยนต์ รถแลกเงินเนี่ย หนี้เสียน้อยกว่า ของ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วถ้าไปถึงเป้าถึงหมื่นเนี่ย เขาจะทำกำไรได้เท่าไหร่ ผมก็คำนวณไว้ล่วงหน้าเลยนะ ปรากฏ เออ ได้เยอะเนาะ ทีเนี้ยเราก็ดูแล้วว่าเขาจะทำได้จริงไหม ผมก็ไปฟังผู้บริหารเนี่ย ปรากฏว่า เออ แหม มั่นใจนะ คุณกิติพงศ์กนกวิไลนะ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะ ก็ท่านค่อนข้างเก่งนะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อไปนะครับ ซื้อแล้วก็ ขึ้นแบบระเบิดระเบ้อนะ ก็ขึ้นไปจนถึงประมาณสัก สิบแปดบาท ยี่สิบบาท ผมก็ขายนะ ขายหมู <laughs> นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับ ตัวที่สองก็คือไทยรีนะ ไทยรี ไทยรับประกันภัยต่อนะครับ ตอนที่ผมซื้อตอนนั้นมีขาดทุนสะสมนะ แล้วทีนี้ผมดูแล้วเออถ้าล้างขาดทุนสะสมหมดเนี่ยเขาจะจ่ายปันผลได้ไหมนะผมก็คำนวณมาละโอเคถ้าล้างขาดทุนสะสมหมดเนี่ยจะจ่ายปันผลได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าหุ้น turnaround จะต้อง turnaround ทุกตัวนะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะบางตัวไม่ turn เยอะแยะเยอะแยะเลยนะตอนที่ผมซื้อก็ห้าสิบสตางค์นะประมาณห้าสิบสตางค์ตอนนี้ก็น่าจะบาทกว่าเนาะผมก็จำราคาตอนนี้ไม่ได้แต่ว่าก็ไปขายประมาณบาทกว่านี่แหละนะตอนที่ผมซื้อก็ขายไปนะตอนซื้อทุกคนก็ร้องยีหุ้นอะไรเหมือน SINGER เป๊ะเลยนะผมตอนซื้อทุกคนก็บอกอุ้ยหุ้นไม่ดีไม่ดีนะครับผมก็ไม่ได้ไปฟังใครที่ไหนนะผมก็ศึกษาด้วยตัวเองเลยนะแต่ผมก็ซื้อไปเพราะว่าผมเห็นว่าผู้บริหารเขาตั้งใจจะ turnaround กิจการแล้วก็เขาตัดทอนพอร์ตประกันที่มันขาดทุนออกไปนะครับแล้วก็พยายามสร้างพอร์ตใหม่ที่มันมีผลกำไรนะแล้วเขาก็ยังมีพอร์ตลงทุนนะครับที่เป็นกอง REIT Mark to Market ใหม่นะแล้วก็อะไรอะลงทุนหุ้นลงทุนหุ้นกู้อะไรพวกเนี้ยนะผมดูแล้วเออเขาน่าจะ turn ได้พอ turn ได้ถ้าล้างขาดทุนสะสมเขาจะจ่ายปันผลออกมาได้ก็เลยซื้อไปแล้วก็จริงนะจริงที่คิดคนที่เคยบอกว่าไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เขาก็จะเงียบไป <laughs> เขาเงียบไปเองนะเงียบไปเองบางคนซื้อตามด้วยนะนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นสอนให้เรารู้ว่าการที่เรารู้อะไรด้วยตัวเราเองเนี่ยดีที่สุดนะดีที่สุดแต่ว่าเราต้องรู้จริงนะไม่ใช่ว่าเรารู้ไม่จริงแล้วเราคิดว่าเรารู้เนี่ยอันนี้อันตรายนะครับมีเพื่อนๆที่มาลงคอร์สกับผมเนี่ยก็เหมือนกับคาดหวังว่าผมจะต้องใบ้หุ้นนะนะผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่นะจุดประสงค์ของของของการลงเรียนเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ท่านจะหาปลาเป็นนะไม่ใช่ต้องมาฟังหุ้นตลอดต้องมาฟังรายละเอียดทุกจุดอะไรเงี้ยหรือว่าทุกซอกทุกมุมต้องมาชี้แจงหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำด้วยตัวเราเองอย่างผมเนี่ยหุ้น SINGER กับไทยรีเนี่ยก็ไม่มีแต่คนบอกว่าผมไปลงทุนหุ้นแย่ด้วยซ้ำนะคือไม่ได้มีใครเห็นดีเห็นงามกับผมเลยเนี่ยถ้าเราทำได้ถึงขนาดเนี้ยผมว่าเราไม่ต้องพึ่งพาใครนะซึ่งในบทเรียนเนี่ยมันก็จะมีคอร์สที่เป็นบทๆมาให้เราเนาะว่าอ่านงบยังไงอะไรหาหุ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีวิธีของมันอยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะไม่ใช่ว่าทุกคนมาโรงเรียนเราจะต้องกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเราไปเรียนในห้องเรียนก็มีนักเรียนที่ได้เกรดเฉลี่ยดีกับเกรดเฉลี่ยตกก็มี <laughs> อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเรายังไม่ได้เกรดเฉลี่ยดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อผมเคยเรียนแล้วได้เกรดเฉลี่ยประมาณสองนิดๆอ่ะนะตอนมัธยมเนาะแล้วผมก็แบบถีบตัวเองขึ้นมาจนเกรดเฉลี่ยสามกว่า สามจุดเท่าไหร่ สามจุดสี่ สามจุดห้า อะไรเงี้ย นะ ก็คือไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไม่เก่งวันนี้ วันหน้าเราจะไม่เก่ง มันไม่ใช่ถูกไหมฮะ เราแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันต้อง เหมือนวิ่งมาราธอนน่ะนะครับ เราก็ต้องวิ่ง ให้คือตอนนี้ยังไม่ถึงเส้นชัยก็จริง แต่ว่าเฮ้ยมันถ้าเราวิ่งไปเรื่อยก็ถึงเส้นชัยไง ใช่ไหมแล้วก็ผมก็ใช้เวลาลงทุนอย่างที่บอกก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง อ่ะนะครับ มันไม่ใช่ว่าผมลงทุนวันนี้พรุ่งนี้รวยอะไร มันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ต่อให้ไปเล่น ไฮโลยังอาจจะ ไม่ได้ <laughs> วันนี้พรุ่งนี้รวยนะ นะครับ ก็ ก็เห็นใจหลายท่านว่าเออช่วงนี้หุ้นมันหายากขึ้น หุ้นมันหายากขึ้นผมเข้าใจนะ ซึ่งผมเองก็พยายามอยู่นะ พยายามอยู่ ถ้ามีอะไรผมก็จะมาอัปเดตนะ แต่ว่า คงไม่ถึงถึงขั้นที่ว่ามาใบ้หุ้นอะไรอย่างเงี้ย บางบางสำนักมันใบ้หุ้นทุกวันเลยนะ <laughs> มีหุ้นให้ท่านเล่นทุกวันอะนะ ก็ แล้วแล้วแต่สไตล์นะ ก็ไม่ได้ผิดหรอกนะ แล้วแต่สไตล์ถ้าท่านชอบแบบนั้นก็ต้องไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะ ลองดูพยายามผมเป็นกำลังใจให้ นะครับ มันไม่มีอะไรง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าทำได้เนี่ย ท่านก็จะ ชีวิตจะดีขึ้นนะ การเงินจะดีขึ้นนะครับ มันก็เขาเรียกว่าความ คู่ควรกับความพยายาม <laughs> ของเราเองนะครับ พระพุทธเจ้าสอนไว้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ก็ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ใคร อยากลง Exclusive ก็มาลงเรียนกันนะครับ ดูที่รายละเอียดคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือ inbox ไปถามที่เพจก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ลงทุนประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ